สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เจอ เจอกันอีกนะคะกับสาวดำนะคะวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ วันนี้นะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้วันที่ สิบหก ก็เป็นวันที่ทุกๆคนตั้งตารอคอยกันนะคะสำหรับ วันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เราก็จะมีความหวังตั้งตารอคอยทุกวันที่หนึ่งและทุกวันที่ สิบหก นะคะ สาวดำก็ ขอขอ อวยพร ให้ทุกๆท่านที่เป็น เอฟ ซี ของสาวดำขอให้ท่าน มีโชคนะคะขอให้ท่านได้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านคิด ตัวเลขที่สวนธรรมงวดนี้มีน้อยมากค่ะตามคำสั่งพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ตามคำสั่งองค์พ่อศรีสุโธอนันตนาคราชนะคะ หลายๆท่านดู นะคะแต่ไม่สนใจ พอเลขออกมาก็บอกว่าดูไม่ได้ซื้อเห็นแต่ไม่ซื้ออย่างเงี้ยอ่ะก็นั่นก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคนที่ทำมาไม่เท่ากันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะสำหรับตัวเลขนะคะตัวเลขก็จะมี สามสามสามนะคะท่านผู้ชม สามสามสามของพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็สามสามแปดนะคะแล้วก็สี่เจ็ดค่ะของพ่อปู่ศรีสุโธมีเท่านี้นะคะคือท่านจะให้แบบนี้ค่ะ และจะไม่ต้องงงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพ่อปู่ให้ตัวเดิมสาวดำก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะหลายๆท่านคอมเมนต์มาเอาทำไมพ่อปู่ให้ตัวเดิมโอ้ยสาวดำก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะท่านบอกมาอย่างไงสาวดำก็พูดตามที่องค์พ่อศรี สุโธท่านพูดนะคะ แล้วก็ ตัวเลขที่สองคลิปที่สองเอ่อแม่ย่าไพลีนะคะก็พ่อปู่แม่ย่ามีแค่นี้นะคะท่านให้สามเจ็ดสี่นะคะท่านให้สามเจ็ดสี่นะคะนี่ก็คือตัวเลขของแม่ย่าไพลีนะคะ ค่ะมีเท่านี้ค่ะท่านผู้ชม นะคะ แล้วก็ ก็จะมีอ่าตัวเลขที่พ่อปู่สามแปดแปดท่านนั่งสื่อสารเอากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ในสวนธรรมนะคะ ก็เป็นเลขสองสามนะคะก็ลงให้แล้วเรียบร้อยเขียนใส่กระดาษให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะอ่าแล้วทีนี้ต่อมาก็เป็นเลขที่สาวดำฝันนะคะฝันตั้ง ฝันตั้งแต่หลายวันแล้วตั้งแต่วันที่ สี่ที่ห้านั่นแหละนะคะสาวดำก็พูดแต่ไม่ได้เขียนตอนหลังมาก็เขียนให้แล้วก็สาวดำฝันก็มันก็เอาแน่นอนมันเชื่อไม่ได้ค่ะแต่ว่า ถ้าฝันสาวดำก็บอกว่าฝันนะคะคือถ้าไม่ฝันก็บอกว่าไม่ฝันคือมันไม่ฝันน่ะนะคะ <laughs> สาวดำไม่ฝันนะอาจ แต่ว่าสาวดำจะจำได้ว่าตามเซนส์ที่สาวดำมีนะคะ ถ้าสาวดำฝันอะไรจำได้ก็มักจะเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าฝันอิเล็กเคขาจำไม่ได้สาวดำก็ไม่เคยใส่ใจไม่เคยไปนั่งคิดไม่เคยไป อ่ากังวลว่าเอ๊ะเราฝันอะไรเนาะเราฝันอะไรเป็นไปคิดไล่เลียงไปคิด พาให้ปวดสมองนะสาวดำไม่เคยค่ะไม่ชอบนะคะสาวดำเป็นคนแบบนี้ค่ะแม้แต่ตัวเองฝันถ้าตื่นขึ้นมาแล้วจำไม่ได้ก็คือจำไม่ได้ ไม่ไม่เหมือนบางท่านนะคะบางท่านถ้าฝันแล้วตื่นไม่ได้เอ้ยจำขึ้นมาตื่นขึ้นมาจำไม่ได้ก็จะนั่งคิดว่าเอ๊ะ เราฝันอะไรเนาะเรียบเรียง นั่งเรียบเรียงนั่งคิดนั่งกุมกระหมับเรียบเรียงว่าฝันอะไรอะไรอันนั้นไม่ใช่สาวดำนะคะสาวดำจะเป็นคนนิสัยแบบนี้ค่ะ สาวดำจะมั่นใจ ว่า ถ้าฝันฝันแล้วเราจำได้มันก็จำมันก็จำได้เลยค่ะพอตื่นขึ้นมามันจะจำได้หมดเลยไอ้ที่ฝันน่ะ แต่บางครั้งนี่ฝันฝันแล้วจำไม่ได้นะคะฝันโน่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ไม่เคยไปไปคิดไล่เลียงแต่ถ้าถ้าคิดไล่เลียงแล้ว มันก็ต้องไล่เลียงได้ค่ะเพราะว่าเราฝันแต่ว่าสาวดำไม่ไม่ชอบ ไม่ไม่ไม่ชอบไปเสียเวลากับมานั่งคิดว่าเอ๊ะเราฝันอะไรเนาะเราฝันว่าเราไปไหนอะไรยังไงเนี่ยไม่ชอบก็คือฝันว่าเลขออกเจ็ดเจ็ดสี่ค่ะท่านผู้ชม อ่าสาวดำก็เขียนลงช่องไปแล้วนะคะที่สาวดำฝันน่ะนะคะแล้วก็มีเลขน้องเพ้นเทพน้อยนะคะให้งวดนี้ให้หกตัวค่ะห้าหนึ่งแปด เจ็ดสี่สามค่ะ นะคะน้องเพ้นให้อ่ะนะคะ น้องเพ้นเขียนให้นะคะก็เขียนตามภาษาเขานั่นแหละค่ะ แล้วก็มีของน้องฟ้าใส น้องฟ้าใสก็เขียนให้ค่ะก็เขียนให้แต่ว่าสาวน้องฟ้าใสได้เขียนเลขไม่ออกนะคะ เขียนเลขไม่ออกแต่เขียนแต่เขียนให้เราเนี่ยคือเขียนให้เนี่ยเขาเขียนให้พ่อเขาซื้อฮานอยมั่งซื้อหวยใหญ่มั่งเขาเขียนให้ถูกตลอดเลยนะคะคือเอาสมมติเขียนให้สิบครั้งก็จะถูกประมาณเจ็ดแปดครั้งอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาจะเขียนให้บางทีก็สามตัวมันก็ได้ออกสองตัวอย่างเงี้ยค่ะเขาเขียนนะเมื่อวานนี้เขาก็เขียนนะคะสาวดำก็เลย เอามาจับ ทำเป็นเลขสูตรก็เลยว่าเออกลัวมันจะเยอะ เลยไม่เอาลงค่ะท่านผู้ชมแต่เล่าให้ท่านฟังเฉยๆเพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตจากพ่อปู่นะคะ ค่ะแต่พ่อปู่ที่อ่าท่านบอกว่าไม่ให้เลข อ่าเยอะหลายหาง คือให้ คือให้อย่างนี้เลยค่ะคือคือว่าท่านก็ปิดหมดตามที่ท่านได้ยินน่ะเนาะ ท่านท่านก็ปิดหมดค่ะคือปิดไม่ให้ พ่อปู่แม่ย่าท่านไหนให้คือ ได้เฉพาะเลขพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าไพรีเท่านั้นนะคะแล้วก็เลขพ่อปู่สามแปด อ่าสามแปดแปดส่วนเลขน้องเพ้นนะเขา เขาคือเทพน้อยนะคะเขาก็ให้ท่านก็อนุญาตให้เอาลงไปแล้วนะคะ แต่สาวดำฝันนี่สาวดำไม่ได้ขอ องค์พ่อศรีสุโธหรอกแต่ว่าเป็นความฝันก็เลยเขียนให้เฉยๆนะคะคิดว่าองค์พ่อคงไม่ว่าอะไรนะคะก็เลยไม่ได้ถามท่าน <laughs> นะคะ สาวดำก็ จะไป เอา อ่า จะไปที่อำเภอเมืองพลนะคะก็คือจะไปยกเอาศาลค่ะคือศาล อ่าเราทำฐานนะคะทำฐาน ทำฐานก็คือทำสองชั้นนะคะ แต่ว่าจะให้เสร็จดียังไม่เสร็จดีนะคะแต่ว่าต้องรีบตั้งให้ท่านก่อนวันนี้ค่ะต้องรีบตั้งศาลให้ท่านก่อน แล้วหลังจากหวยออกก็จะเป็นการ อ่า เรียกว่าอะไรหรือเป็นการ เป็นการอ่า เอ่อเฉลิมฉลองอย่างเงี้ยนะคะคือฉลองศาลแม่ย่าไพลีนะคะ นะคะ แต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีครบเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้ทาสียังไม่ได้อะไรนะคะแต่ว่าแม่ย่าท่านบอกว่ายังไงก็ต้องตั้งศาลให้เสร็จวันนี้ก่อน ส่วนที่เราจะต่อเติมเสริมแต่งตรงไหนให้ศาลสวยงามนั้นก็หลังจากหวยออกนะคะท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะที่ช่วยช่วยสวนธรรมมาตลอดนะคะงวดนี้ขอให้ทุกๆท่านมีโชคมีลาภขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆซื้อหวยอย่าไปซื้อหลายตัวค่ะท่านผู้ชมท่านอย่าไปซื้อเป็นหางว่าวนะคะท่านมั่นใจตัวไหนท่านใส่เข้าไปเลยจ้ะ นะคะถ้าวันไปเจอตัวปิดบางที่เขาก็ไม่ปิดนะบางที่เขาก็จ่ายครึ่งนึงอย่างเงี้ย นะคะแต่ว่า สาวดำ ไม่ได้ซื้อนะคะ นะคะ ก็จะดูลอตเตอรี่ ไว้ไว้บ้างอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่ก็ไม่ได้ซื้อไปตัวอื่นค่ะก็ซื้อเฉพาะ ลอตเตอรี่ ไอ้ที่ว่าเลขนี้ก็เป็นเลขที่ดัง ค่ะ มาไล่กัดเขาอืมไอ้ตัวหมาใหญ่นี่ นะคะสาวดำเห็นไม่ได้ค่ะขับรถไปไหนแล้วแต่ถ้าเห็นน้องหมาไล่กัดกันฟัดกันในสาวดำจะขับรถไปไอ้นั่นเบียดเขาไล่ก็ไม่ให้เขากัดกัน นะคะใจมันหักค่ะ ใจสาวดำจะหักวูบเลยขนาดยืนร้องเพลงอยู่บนเวทีเห็นน้องหมากัดกันอยู่ข้างๆซ้ายมือขวามือเนี่ยโอ้ยสาวดำร้องเพลงไม่ออกเลยใจจะขาดอะไรเงี้ย ค่ะเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความผูกพันรักน้องหมามาก คือรักมากก็ยอมรับค่ะว่ารักความรักไม่มีชั้นวรรณะเนาะอืมเขาจะเป็นน้องแมวน้องหมาน้องไก่น้องเป็ดน้องวัวน้อง ควายน้องช้างน้องอะไรก็แล้วแต่ความรักของความรักไม่ว่าจะเป็นรักรักคน หรือว่าคนรักสัตว์หรือว่าสัตว์รักคนท่านก็จะเห็นเนาะมันเป็นความรักอันบริสุทธิ์มันเป็นความรักที่ไม่มีด่างพร้อยมันเป็นความรักที่จีรังยั่งยืนจนกว่าชีวิตนี้จะหาไม่ เพราะมันเต็มไปด้วยความเมตตานะคะไม่ว่ารักสัตว์หรือว่าคนต่อคนรักกันก็ช่างความรักไม่จีรังยั่งยืนแต่ความเมตตานั้น เป็นความเมตตาที่ จีรังยั่งยืนไปจนสิ้นอายุไขนะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์นะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์นะคะนี่คือเป็นความรักที่ถูกต้องคือเป็นความรักเปี่ยมไปด้วยความเมตตานะคะความรักไม่นานก็จืดจางนะคะถ้ามีความรัก ถ้าไม่มีความสงสารถ้าไม่มีความเมตตาติดไปด้วย ความสวยความงามก็เช่นเดียวกันนะคะความสวยความงามไม่จีรังยั่งยืนนะคะแต่ความ มีศีลมีธรรมความมีความมีแต่ความมีเมตตา นะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะเป็นจิต กุศลนะคะมีแต่ความรักมีแต่ความเมตตานั้น นะคะก็จะ ทำอ่าก็จะเป็นความรักความเมตตาที่บริสุทธิ์นะคะความสวยงาม อีกไม่นานก็จืดจางนะคะไม่อย่างนั้นคำโบราณไม่บอกว่าผ้าเจียริ้วห่อทองนะคะภายในนั้นก็คือภายในจิตใจสะอาดมีแต่ความเมตตามีแต่เป็นผู้ให้นั่นคือกุศลนั้นสูงส่งนะคะความสวยความงามแต่ภายในนั้น ไม่มีความเมตตาไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คำโบราณไม่เคยผิดนะคะท่านผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างคำโบราณนะคะ ทุกถ้อยคำของคำโบราณเนี่ยถูกทุกถ้อยคำไม่มีคำโบราณคำไหนที่จะไม่ถูกนะคะ สมัยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้วปู่ย่าตาทวดเนาะพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีขอให้ทุกคนได้รับโชคอย่าลืมนะคะสาวดำได้ข่าวแว่วๆมาว่าสี่เจ็ดเจ็ดสี่ ปิดอั้นไม่ขายเลยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อ่าเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะอืม นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มันมีอยู่แค่นั้นละค่ะเลข ก็เราก็มีมี สองมีสามสองสามสามอย่างเงี้ยก็ซื้อเอานะคะสามสามสามสอง ค่ะ นะคะแม่ย่าไพลีท่านให้สามเจ็ดสี่ก็อย่าลืมสามเจ็ดสามสี่สี่เจ็ดก็ซื้อไป อ่าพ่อปู่ให้สามสามแปดแล้วก็ซื้อสามสามสามแปดแปดสามแล้วก็ว่ากันไปนะคะ ของน้องเพ้นนะคะของน้องเพ้นนี่หวาดเสียวมากๆเลยเพราะให้มาหกตัวห้าหนึ่งแปดและเจ็ดสี่สามเนี่ย สาวดำยังคิดเลยห่วย มาสั่งมาแต่นอวันนี้ เอาละมีอยู่แค่นี้แหละเอา พูดถึงว่าถ้าซื้อ หมดทุกหางของในสวนธรรมมันก็ไม่เยอะนะ อืม พ่อปู่กับสามสามแล้วก็สามแปดแปดสามอ่า แล้วก็สี่เจ็ดก็เป็นก็ตรงกันกับแม่ย่าไพลีแล้วก็เพิ่มสามเจ็ดสี่สามมานะคะแล้วก็สามสอง ประมาณนั้นแหละค่ะท่านผู้ชมนะคะ อ่า ขอให้ท่านโชคดีค่ะ นะคะ สาวดำจะไม่มีคลิปลงทุกวันนะคะบางวันก็ไม่ได้ลงบางวันก็ได้ลงนะคะก็ก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าสาวดำอยู่ที่สวนธรรมไม่ได้ไป ที่ไหนนะคะ อ่าตัวเลขก็มีเท่าที่เห็นเนาะพ่อปู่แม่ย่าให้เท่านี้แหละ นะคะไม่แน่งวดหน้าท่านอาจจะให้หางเดียว โคโลเอ้ยหางเดียวมันไม่ใช่โคโลเนาะคำว่าโคโลมันต้องใหญ่เนาะต้องตัวใหญ่ตัวเท่าโอ่งเนี่ยเนาะเรียกว่าโคโลเนาะให้หางเดียวน้อยๆบอก <laughs> หางเดียวหางเดียวน้อยๆหรือว่าอะไร หางเดียวท่อนี้แล้วหมอ <laughs> โอ๊ยเนาะเอาขอให้ท่านโชคดีจ้า